สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Antivirus กันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเข้าไปที่เว็บไซต์กันเลยครับ เข้าที่เว็บไซต์แล้วก็เขียนไปครับ Antivirus อ่า คลิกลิงก์แรกครับ แล้วก็ ดาวน์โหลด อ่า กดติดตั้งไปครับ ติดตั้งไป อ่า รอสักครู่นะครับ อันนี้ ผมไม่อยากติดตั้งครับ ผมก็ ข้ามได้ไหมอ่า เราผมจะไม่ติดตั้งตัว Antivirus Browser นะครับ ผมก็จะติดตั้งแบบ รอสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวก็จะจะขึ้นมาอีกรอบนึง โอเคครับ เพราะว่าผมติดตั้งไปหลายรอบแล้วก็ เหมือนไฟล์มันเสียก็เลยแบบ ต้องทำคลิปใหม่ อ่ะ เนี่ยไอคอนมาแล้วครับ ทีนี้ก็ ดำเนินการต่อเลยครับ ก็จะใช้ด้วยฟรีครับ ใช้การสแกนไปครับ อ่า อันนี้เขาก็จะ เช็คในไฟล์ของเรานะครับ อ่า แล้วก็กดข้ามไปก่อนได้เลยครับ เสร็จการสแกน แล้วก็ปิด ได้เลยครับ อ่า ไม่สนใจ อ่า เราก็จะมีระบบป้องกันหลายๆอย่างเลยครับ ไฟร์วอล สแกนไวรัส ระบบป้องกัน ต่างๆ อ่า เขาจะให้เราซื้อนะครับ แต่ว่า เราจะไม่ซื้อครับ เพราะว่ามันตกเป็น รายปีมากกว่ารายเดือน กดออกได้ไงนะ อ่า ขอจบ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ